เห็นไหม ขยับ มื้อนี้ตำแซ่บแซ่บ ต้มปลาร้าสุดพิเศษสไตล์ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีงามๆ พี่น้องจ๋า มา มา ปลาเอียงบุ มีปลาใดในตู้ก็เอามากิน ดีแล้วมีปลากินพี่น้อง <laughs> ปลาตัวใหญ่กิน บ่มีขนมจีนค่ะ แต่มีอันเส้นอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เหนียวนุ่มยืดดีขนาด ว่ามันข้าวเหนียว มันแห้งก็เลยติดกันจั่งซี้ คันลวกมาใหม่ๆ ก็สิเป็นเส้นไผเส้นมันอยู่ คันเอาน้ำลวกมันไว้ แล้วปลามา แกะปลา ปลาเนื้อมันคือล้วนดีแท้ ไฟก็ได้ คนปลา เนื้อไหม กินข้าวคาบแรกเข้าไป เฮ็ด IF พี่น้องจ้ะ จะบ่าย 3 โมงแล้ว บ่หิวเลย กินกาแฟดำหลายโพด กินสองสามแก้วอะ แล้วบ่ค่อยหิวข้าวอะ กินข้าวมื้อละเทื่อ พี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี มื้ออื่นสิเป็นมื้อล้างตู้เย็นพี่น้อง นี่ก็ล้างแล้วไปเอาไก่แช่แข็งออกมา จะเฮ็ดผัดไทย จะเฮ็ดแกงเขียวหวาน กินบ่เบิดก็ไปแจกพี่แจกน้องแจกครูโรงเรียนพุ้นพี่น้องเอ้ย มันหลายหลาย เคลียร์ตู้แช่ไว้พี่น้อง สิขนของใหม่มา ไปออสเตรเลียของมันอุดมสมบูรณ์ตั๊ว หมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อว่าซั่น มีแต่เนาะ เนื้อออสเตรเลียที่หนึ่งอยู่แล้ว สเต็ก ขนมา หมูสามซอกสามชั้นบ่ อยู่นี่เพิ่นบ่เอาหมูสดมาขาย ประเทศอันอิสลามเนาะ เพิ่นบ่กินหมู พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเส้นอันของเวียดนามเด้อพี่น้อง เส้นอัน กินเป็นข้าวเหนียวก็ได้ มันเหนียว เหนียวนุ่ม เป็นเส้นเวียดนาม เส้นอันก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก มันนุ่ม มันเหนียว คืออันเส้นก๋วยเตี๋ยวอันเมืองจันทน์อิหยังนะ หาเส้นเล็ก เหนียวนุ่มแห้งแบบนี้ยาก มาลวกเอาพี่น้อง นอกจากเป็นเส้นสดเนาะ นำตลาด คันเป็นเส้นแห้ง เอามาลวก มาแช่น้ำ มาลวก มาผัด มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็เส้นขาด ว่าพื้นเส้นก๋วยเตี๋ยวของไทย บ่ได้เข้าข้างเด้ ดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดี ของเวียดนามของเขามันดีเนาะ ก็ว่าดีแหละ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ไปซื้อกินก็บ่ส่ำตำกินดอกพี่น้องจ๋า ตำกินแซ่บ ทุกทางใส่บักขะเลน มักใส่บักขะเลนหลายๆ แต่บ่กินเด้ ใส่ซื่อๆ คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บ แม่นบ่พี่น้อง อีหลี เคยกินคือสาวดา ตำบักหุ่งใส่บักขะเลนหลายหลาย แต่หังบ่กิน สิเมือ สิไปออสเตรเลียแล้วพี่น้อง บ่ค่อยซื้อผักหยังมาหลาย มีแต่กะหล่ำ ยังกินบ่เบิดเลยบ่ซื้อนะ แซ่บแฮง บ่ได้ย่องเจ้าของได้ ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี ไปกินไสก็บ่ส่ำเจ้าของตำหั้นนะ ไปตำให้ไผกินก็ว่าแซ่บ ก้าง เป็นปลาเผาเกลือเนาะ แซ่บ เนื้อมันแซ่บ เนื้อมันแน่นอันตันดีตั๊ว ปลาบ่ต้องมันโตใหญ่แฮงพี่น้องจ๋า เราบ่ค่อยกินจุกคือแต่ก่อนเนาะ ไว้ บ่ค่อยกินจุกคือแต่ก่อนเด้อ แต่ว่าตำบักหุ่งกินเบิด เพราะว่ากินแต่พออิ่ม กินหลายหลายบ่ดีจ้ะ เป็นกรดไหลย้อน เซาแล้วเด้ บ่เป็นมาโดนเติบละ บ่อยากให้มันกำเริบ คันมันกินหลายๆ นี่ เต็มกระเพาะนี่มันกำเริบโลดพี่น้องจ๋า เงินก็อยากได้อยู่เงินน่ะ กินแซ่บๆ กินนัวๆ กินหลายๆ คนเบิ่งก็หลาย คือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนคนเบิ่งสาวต่ายหลายได้วิวเป็นแสนเป็นล้าน แต่สุขภาพเจ้าของติพี่น้องเอ้ย มันสิตายแล้วเนี่ย <laughs> บ่ไหว กับเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันเรื่องแนวอยู่แนวกินนี่แหม เป็นหยังมีคนคอมเมนต์ว่าเป็นหยังสาวต่ายคือกินแต่จั่งซี้ กินแต่จั่งใดล่ะบัดนี้ กินแต่อาหารแบบง่ายๆ จั่งซี้นะ กิน มาคอมเมนต์ในคลิปผัดกะเพราแล้วพี่น้องจ๋า ในซองแดง สาวต่ายอยากอธิบายให้ฟังว่า แนวอยู่แนวกินมันบ่ได้อุดมสมบูรณ์คืออยู่ออสเตรเลียไงพี่น้อง แต่ปลาหมึกที่เอามาผัดกะเพรามื้อน่ะ ในรอบ 2 ปีได้กินนะ ปลาหมึกใหญ่น่ะ ได้เอามาเฮ็ดวิดีโอ หมูก็บ่มี เนื้อสดก็บ่มี โดนๆ เทื่อ เนื้อสันในมาลาบ ส่วนมากแต่มีแต่เนื้อติดมัน เนื้อสเต็ก เนื้อไว้ตุ๋นไปหมดน่ะ มันก็เอามาลาบบ่ได้แม่นบ่ล่ะ อยากให้พี่น้องเข้าใจ เข้าใจความลำบาก ผู้ใดสิบ่อยากได้วิว ยอดวิวหลายเนาะ ผู้ใดสิบ่อยากได้คนมาเบิ่งมาหุมมาตุ้มหลายคือแต่ก่อน เฮ็ดส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นแหละ แต่ก่อนคือกินก้อยงัวส้มเนื้อคำใหญ่ๆ จั่งซี้นะ เพิ่นว่า ทั้งสุขภาพพร้อมล่ะพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนว กินหลายคือแต่ก่อนบ่ได้ หมด แล้วตำบักหุ่งนี่สู้ตาย แซ่บแฮง แซ่บกว่านี้ แซ่บกว่านี้ก็แม่นตำบักหุ่งอันรถเข็นแล้วพี่น้อง แม่นบ่ ตำบักหุ่งรถเข็นแซ่บเด้ ตำบักหุ่งหาบ ตำบักหุ่งหาบเร่ พอ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องจ๋า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ